ที่สำคัญลูกค้าเปลี่ยนเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็จะมีไฟวิ่งตรงนี้นะคะ Daytime ตรงนี้ค่ะให้แล้วลูกค้าเปลี่ยนกันชนหน้าเป็นรุ่นยอดฮิตของเราก็คือของ Hamer รุ่น King Series นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% มีปุ่ม multifunction ให้ด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องออนฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้ออนอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์จะพาพี่ๆมาชมรถรีวิวเตรียมส่งมอบคันที่อยู่ด้านหลังออนนี้นะคะ คันนี้เป็นรุ่น Wildtrak ขับ 4 ค่ะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 1,314,000 บาท เรามาชมความหล่อกันเลยค่ะ เริ่มจากข้างหน้านะคะ ตรงฝากระโปรงหน้าค่ะ ลูกค้าเพิ่มเติมสกู๊ปฟิตเป็นสี two-tone นะคะ ก็จะเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถตัดขอบสีแดงค่ะ แล้วก็ที่สำคัญตรงข้างบนนะคะ เขาจะเป็นสีดำด้าน ตรงรูปสัตว์ค่ะ รูปสัตว์ลูกค้าเลือกเป็นตัวกระทิงนะคะ สีแดงลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกรูปสัตว์ได้ด้วยนะคะ ออนมีให้เลือก 3 แบบค่ะ ม้ากระทิงแรดแจ้งออนได้เลยนะคะ ว่าอยากได้แบบไหน มาดูตรงส่วนของไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าสำหรับรุ่นขับสีของเราเป็นไฟหน้า Matrix LED มีลูกแก้ว 2 ดวงตรงนี้นะคะ ที่สำคัญลูกค้าเปลี่ยนเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็จะมีไฟวิ่งตรงนี้นะคะ Daytime ตรงนี้ค่ะให้และออนมีเพิ่มเติมครอบ ไฟหน้าเป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มาดูตรงส่วนของกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้ารุ่นยอดฮิตของเราก็คือ Raptor V6 นะคะ ตัวหนังสือ Ford FORD ลูกค้าเลือกตัดขอบเป็นสีแดงเพื่อให้ตัดกับตัวรถ มีไฟ 3 จุดตรงนี้นะคะ ไฟสี 3 จุด ตรงส่วนตรงนี้เป็นช่องระบายค่ะ ที่กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ ก็จะมีกล้องหน้ายังคงเดิมใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าเปลี่ยนกันชนหน้าเป็นรุ่นยอดฮิตของเราก็คือของ Hamer รุ่น King Series นะคะ มาดูตรงส่วนนี้ค่ะ เป็นห่วงโอเมก้า 2 ห่วงสีแดงลูกค้าเลือกสีได้เลย สามารถใช้งานได้จริงลากจูงได้ถึง 3.5 ตันกันเลยทีเดียวค่ะ ตรงข้างล่างตรงนี้นะคะ แข้งกันกระแทกลูกค้าติดเพิ่มเติมค่ะ ก็จะเป็น 3 ชิ้นข้างล่าง เป็นสีแดงลูกค้าสามารถ แจ้งออนได้เลยนะคะ ว่าอยากได้สีไหนเดี๋ยวออนจัดให้ค่ะ ห่วงที่มาจากโรงงานซ้ายขวาก็ยังใช้งานได้อยู่จริง เซ็นเซอร์ค่ะ เซ็นเซอร์ 4 จุดยังคงเดิมใช้งานได้ปกติค่ะ เรามาดูตรงส่วนของด้านข้างกันเลยนะคะ เริ่มจากซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อลูกค้าติดเพิ่มเติมซุ้มล้อ 6 นิ้วเป็นสีแดงเงานะคะ มีหมวดเงินตรงนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ ว่าอยากได้สีไหน คันนี้ยกหน้า 2 หลัง 2 ค่ะ เรามาดูตรงช่วงล่างกันเลยค่ะ เริ่มจากช่วงล่างนะคะ ลูกค้าติดเพิ่มเติม ปีกนกเป็นของโย่งค่ะ เพื่อปรับองศาการกินหน้ายางและยืดอายุการใช้งานได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ล้อแม็กค่ะ ลูกค้า เปลี่ยนล้อแม็กเป็นขอบ 20 ของแวมไพร์นะคะ ก็จะเป็นก้านสีแดงตรงนี้ค่ะ ตัดขอบนะคะ ยางค่ะเป็นของ Wildtrak ค่ะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 33 คูณ 12.5 R20 ค่ะ มาดูตรงส่วนของแก้มข้างค่ะ แก้มข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านมีสัญลักษณ์ตัวหนังสือคำว่า Bi-Turbo ตัดขอบสีเทากาไฟค่ะกำลังแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า 500 นิวตันเมตรนะคะ กระจกค่ะ กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นสีเทากาไฟนะคะ มีไฟเลี้ยวซ้ายขวาให้ มีกล้อง 360 องศาให้ด้วยค่ะ แล้วมาดูตรงส่วนของด้านบนหลังคานะคะ สังเกตรุ่น Wildtrak ของเราเขาจะมีราวหลังคามาจากโรงงานค่ะ เป็นสีบรอนซ์เงินหรือลูกค้าอยากได้เป็นสีดำด้านก็แจ้งได้ด้วยนะคะ ลูกค้ามีติดเพิ่มเติม rack หลังคาเป็นของรุ่นของ Hamer ค่ะ ก็มีหลายแบบให้เลือกนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนแจ้งมานะคะ ออนมีติดเพิ่มเติมคิ้วกันสาดให้กับลูกค้าด้วยค่ะ และก็จะมีติดเบ้ากันรอยเป็นสีดำด้านนะคะ ให้ทั้งซ้ายและขวา4ด้านค่ะ ส่วนสติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ออนมีให้เลือกมากกว่า100แบบหรือลูกค้าออกแบบมาออนจัดให้นะคะ อย่างเช่นคันนี้ค่ะ คันนี้ลูกค้าก็ จะเลือกออกมาแบบมาอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นชื่อบริษัทของลูกค้าเลยค่ะ แล้วก็จะมีติดเป็นรูปม้ามัดแตงสีแดงตัดกับตัวรถนะคะ เรามาดูส่วนของบันไดข้าง บันไดข้างเป็นของ เป็นของ TWI นะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่สำคัญค่ะ เวลาเปิดปิดประตูเขาจะมีไฟให้ด้วยค่ะ มาดูส่วนของกระบะท้ายค่ะ กระบะท้ายลูกค้าติดเพิ่มเติมค่ะ เป็น roll bar ของรุ่น Hamer มีไฟตรงนี้ด้วยค่ะ เป็นแบบแขนยาวสุดตรงกระบะท้ายนะคะ ที่สำคัญค่ะ เวลาเบรกค่ะ จะมีเบรกท้ายให้ตรงนี้เป็นหลอดไฟ LED สีแดงให้ด้วยค่ะ ส่วนไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายเป็นไฟท้าย LED ออนมีข้อไฟท้ายให้กับลูกค้าและมี blind spot ให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ฝากระบะท้าย ฝากระบะท้ายออนติดเพิ่มเติม ข้อฝากระบะท้ายเป็นสีดำด้านตัวหนังสือ FORD ตัดขอบสีแดงเพื่อตัดกับตัวรถ ที่สำคัญมีเว้าตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เว้าโลโก้ให้แล้วก็มีกล้องหลังให้ด้วยตรงนี้ค่ะ เพิ่มเติมตัวหนังสือ คำว่า Ranger ค่ะ ตัวหนังสืออะคริลิกสีแดงคำว่า Ranger ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเปลี่ยนกันชนท้ายเป็นของ Hamer อีกเช่นกันค่ะ ก็จะมีไฟ LED ซ้ายขวามีไฟส่องป้ายทะเบียน ห่วงลากจูงค่ะ ห่วงลากจูงก็ใช้งานได้จริงนะคะ เป็นสีแดงทั้งซ้ายและขวาลูกค้าเลือกสีได้เลยค่ะ มาดูจุดเด่นตรงนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถเพิ่มเติมบอลลากจูงได้เลยนะคะ เดี๋ยวอ้อนพาไปชมภายในกันเลยค่ะ โอเค เริ่มจากห้องผู้โดยสารค่ะ ห้องผู้โดยสารก็จะกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ เขาจะมีแอร์แยกมาให้ด้วยสำหรับห้องผู้โดยสารสามารถปรับองศาทิศทางแอร์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB ให้ด้วย มาดูส่วนด้านหน้าคนขับค่ะ สังเกตด้านหน้าคนขับเริ่มจากแผงประตูค่ะ ก็จะหุ้มด้วยหนังแล้วก็จะมีเดินด้ายสีส้มให้ตรงนี้มีไฟตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มล็อก อัตโนมัติไฟฟ้าค่ะ ล็อกฝาถังน้ำมันมีให้ทั้งซ้ายและขวา ส่วนตรงนี้จะเป็น ที่ปุ่มเปิดปิดล็อกไฟฟ้า เปิดปิดกระจกด้วยนะคะ ที่เปิดปิดจับประตูจะอยู่ตรงนี้ มาดูตรงส่วนของแผงแอร์ สังเกตตรงแผงแอร์ตรงนี้ค่ะ เขาจะเป็นทรงรังผึ้งที่กว้างขึ้นใหญ่ขึ้น ปรับองศาได้ด้วยนะคะ แล้วก็ระบายความเย็นมากยิ่งขึ้นค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% มีปุ่ม multifunction ให้ด้วย จอเรือนไมล์8นิ้วค่ะ จอกลาง 12 นิ้วนะคะ Sync 4A เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay นะคะ และที่สำคัญค่ะ เขาจะมีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ไร้สายหรือเรียกว่า Wireless Charger นะคะ หรือจะมีช่องเสียบ USB ให้ด้วย เกียร์ค่ะ เป็นเกียร์ ออโต้ 10 speed นะคะ ปุ่มเบรกมือค่ะ เป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ แล้วก็จะมีโหมดการขับขี่ปรับระดับโหมดการขับขี่ขับ 2 ขับ 4 ได้ด้วย สังเกตตรงเบาะค่ะ เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ มาจากโรงนาอันนะคะ สามารถปรับได้ 8 ทิศทางค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วเขาจะเป็นเบาะหนังค่ะ ก็เดินด้ายสีส้มและเอกลักษณ์ของเขาจะมีตัวหนังสือคำว่า Wildtrak ตรงพนักพิงให้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถรุ่น Wildtrak ขับ 4 สีดำคันนี้ ราคาตัวรถอยู่ที่ 1,314,000 บาทนะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจ สามารถโทรสอบถามออนได้ที่เบอร์โทร 0993245516 0993245516 ออนฝากช่องออนฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ